หนูจะไปไหน
ไปเก็บต้นหญ้า
เข้ามา อย่าไปไกลเข้ามา เดี๋ยวเหยียบต้นข้าว เดี๋ยวจะเหยียบต้นข้าวนะ ค่อยๆเดินนะ
พากลับบ้านหรือยัง
ยัง เก็บผักอยู่
ทำไม
เก็บผักอยู่ อ่ะ เข้าขึ้นมาลูกขึ้นมา อย่าเหยียบข้าวนะ ค่อยๆเดิน ตรงไหนน้ำตื้นๆน่ะ ที่น้ำไม่ลึกอ่ะ ค่อยๆเดินมา
แม่พา
ฮะ
บัวหายไปหมดเลย
อ่ะ เอาเข้ามา ขึ้นมา ขึ้นมา พอแล้ว เก่งมากเลย